อุ้มบ่เนี่ย สวัสดีครับ คุณปองจากน้องเอฟนะคะ ขอบคุณเพื่อนที่ดีทุกคนค่ะ ได้จักอุ้มแล้ว โอ้ย อุ้มสองยังบ่เต็มอยู่นี่ <coughs> ก็คงจะได้สองอุ้มนี่แหละ เอามาเท คือเก็บหน้านี้แล้วเพิ่นก็เอามาเทค่ะ คิดว่าจะใส่ไปจักสี่อุ้มค่ะ รถคันใหญ่เนาะ รถเพิ่น รถเจ้าของรถเกี่ยวเพิ่นค่ะ เพิ่นบริกรทุกอย่าง คุณแมนมณีวันครับ เพิ่นชื่อเบนอะไรนะ น้องกระท่อม ชื่อเบนอะไรนะ เบญจรงค์เหรอ เออ เพิ่นชื่อธเนศพลค่ะ ธเนศพลเนาะ เปลี่ยนชื่อสะโกเลยเพื่อนฉัน คุณธเนศพลนะคะย่า จักยามใดมันจะมาไล่คุณเหมียวลงนี่ จักหน่อยคุณเหมียวก็ลงแล้วเนาะ ขอบคุณน้ำใจงามนะคะ คุณเพื่อนขา ข้าวใหม่ เฮ็ดข้าวหลามก็สิแซ่บ ก็คิดว่าจะทำอยู่ค่ะย่า ให้ลูกมาก่อน เออ ให้ลูกสาวมาก่อนค่ะ นกเอี้ยงค่ะ นกเอี้ยงหลายหลาย มาจอบมาซ่อนแต่กินเฮาค่ะ โอ้ ย่าตอม สวัสดีครับ จากลูกสาวพ่อกระท่อมนะคะ คุณเหมียวก็ขอบคุณเพื่อนที่ดีมิตรที่ดีทุกคนนะคะ ที่มาส่งกำลังใจคุณเหมียวค่ะ คุณเพื่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพที่ดีและแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ วันนี้วันโชคใหญ่ รวยรวยรวยกันค่ะ ไลฟ์นี้คุณเหมียวก็ขอลงไลฟ์เด้อค่ะย่าค่ะ เพื่อนๆ ขอบคุณน้องกระท่อมนะคะ ขอบคุณคุณจิน ขอบคุณย่าตอม ขอบคุณแม่บุญเพ็ง ขอบคุณแม่อ้อย พี่ถาปณี พี่จ้าลูกสาวพ่อกระท่อม FC ลูกสาวพ่อกระท่อมนะคะ แล้วก็น้องเอฟค่ะ แม่บุญเพ็งด้วยนะคะ แล้วก็พี่ปอง คนหล่ออยู่ไหนเนาะ ธเนศพลค่ะ คุณธเนศพลด้วยค่ะย่า เพิ่นมา เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่ค่ะย่า อ๋อ มาอีกแล้วเหรอคะคุณย่า โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณเหมียว ถ้าแล้วแล้วบอกคุณเหมียวเด้อค่ะย่า แป๊บหนึ่ง เมื่อยบ่ ขยันคักแม่นบ่ เสร็จแล้วยังเนาะ ย่าต๋อมคะ อ๋อ โอเคค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงเนาะ ขอบคุณ 5 ล้านดวงตาที่ยังอยู่กับคุณเหมียวเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เสียงดังกะผ่อนเสียงเด้อค่ะ คุณเพื่อนค่ะ เอา ผ่อนเสียงเครื่องของตัวเองค่ะ ลูกสาวพ่อกระท่อม จากน้องเอฟนะคะ มาแล้วจ้า รถเกี่ยว ตอนนี้ก็จะเทลงก่อน ถังใหญ่กว่า เต็มบ่ โอ้ย คือไปมันเต็ม ของผมคือบ่มี เจ้าออกไป เจ้าเข้ามาใหม่ถึงจะมีครับ น้องกระท่อม ไปแล้วหมด <laughs> ขอใจพี่น้องเบิ่งข้าวก่อน เขาเจ้าเทข้าว ฮู้บ่ เออ มาย่า ย่ากับหัวพ่อย่า <laughs> ได้ยินเสียงคุณเหมียวแม่นบ่ว่าหั่น ยังบ่ใส่มามันเต็มเลย ของเพิ่นอุ้มใหญ่ค่ะพี่น้อง คุณเหมียวก็แปลกใจ คือบ่เต็มจักครั้ง อุ้มใหญ่ค่ะ อุ้มใหญ่กว่าทุกปี เนี่ย เห็นบ่ กำลังเอาข้าวลงค่ะ ข้าวคุณเหมียวค่ะย่า เห็นบ่ค่ะ เห็นข้าวบ่ เออ เอาให้ดูนะคะ ประมาณนี้เนาะ จะได้เห็นนำกันค่ะคุณเพื่อนค่ะ เนี่ย เห็นบ่นี่ โอ้ย กล้องก็ได้ เอาตั้งใหม่ ตั้งใหม่ค่ะย่า ตั้งใหม่ เงียบๆ ขึ้นจักหน่อย เออ โอเค